สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมก็วันนี้ฮะมาพบกับช่างหนึ่งกันอีกแล้วนะครับผมก็ในสำหรับคลิปนี้นะฮะช่างหนึ่งเองก็ไม่ได้มาซ่อมนะครับผมก็จะเป็นการพูดคุยนะฮะในส่วนของตัวงาน Apple Watch นะครับผมตัวนี้นะฮะ ก็ลูกค้ามาในการที่จอแตกมานะครับผมก็จะเป็นซีรีส์5นะผม44มิลนะครับตัวนี้ นี่นะครับผลงานนะครับของช่างหนึ่งเองนะครับผม นี่นะครับ ก็ตัวนี้นะครับผมก็สำหรับซีรีส์4ซีรีส์5พวกนี้นะครับผมเผื่อเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่รู้นะผมว่า สามารถลอกกระจกได้2แบบนะครับผมก็จะเป็นชั้นกระจกอย่างเดียว ก็ได้หรือจะเป็นกระจกพร้อมทัชก็ได้นะครับผมก็ในแต่ละงานนะครับเบื้องต้นเราจะทำการตรวจเช็คก่อนนะผมหลังจากที่ลอกเสร็จแล้วนะครับว่า ลอกเสร็จแล้วปุ๊บนะฮะ จะทำการตรวจเช็คว่าการทัชสกรีนยังเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าทัชสกรีนเหมือนเดิมนะฮะก็เปลี่ยนกระจกอย่างเดียวนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่า test แล้วนะผมความรู้สึกว่าการ touch นะฮะมันหน่วงมือนะครับผมหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ ผมเองก็จะมีการเสนอนะครับผมเป็นกระจกพร้อมทัชให้กับลูกค้านะครับผมก็สามารถล็อกได้2แบบเนาะกับสำหรับในซีรีส์4ซีรีส์5นะครับผมตัวนี้นะฮะถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับผม กำลังมองหาร้านซ่อมอยู่นะครับผมก็สามารถมาใช้บริการกับทางร้านได้นะฮะทางร้านเองก็จะมีอยู่3สาขาด้วยกันนะครับก็จะมีที่เมกะบางนา Terminal Asok แล้วก็ Union Mall นะครับผมก็ช่างหนึ่งก็จะอยู่ที่สาขา Terminal เป็นหลักนะครับผมก็ สามารถเข้ามาใช้บริการได้นะครับสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับในช่องทางของ Facebook Fanpage หรือว่าในช่องทางของ YouTube นะครับคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมสอบถามเพิ่มเติมได้เนาะไม่ว่าจะเป็นซีรีส์1ซีรีส์2ซีรีส์3ซีรีส์4ซีรีส์5นะครับตอนนี้ก็มีซีรีส์6แล้วนะผมก็สามารถเข้ามาสอบถามได้นะผมก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกด Subscribe กันด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะฮะพวกเราเองก็จะมีการลง เป็นระยะระยะนะผมก็สำหรับวันนี้ฮะช่างหนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ